จิ๋วของกระตุ้นไปใช้นั่นน่ะอุญเราไปเรามาอยู่ใช่หรอไปเด้อพอบุญไปเวียกนะลูกเรายังสิมาอยู่มันเกิดว่าเราก็มาเล้ฮบอกพออยู่บอกพออยู่อย่าลืมมันเกิดบ่าเด้อใช่ห บอกพ่อนะไหมสบายดีพ mm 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 ี oh, okay. ่น้องเลยสบายดีด uh, ้วยป้าด้ย FC ตุกทานไปไปชงพ่อบุญไปไปโบไป่งพ่อชซื่อเออส่งพ่อชซื้อนันเด็ดนะ มันเด็ดเลยเด็ดเลยเดี๋ยวตาดนี้ยพ่ะดี๋ยวตาด้มาพี่ดูเด็ดเลยดูบอกพ่อบุญนะแม่มามาวันเกิดบ้านได้สะบอจัดให้บ้านกะ เราเกือไม่พอไปลูกไปวัดเกือพออยู่ในพเนรุเราตัดสิบ่าเราตัดสิบ่าพเนบ้างเราตัดสิบาาพเนรุหมันไม่ม่ี่

พออยู่น้ำอาทิตย์หนึง่นองพี่น้องเห็นเนมหมดเตรียมร้อยกะนนั่นแล้วใช่จาเริ่วเกือ้อบอล แกเอามาไม่ลูกกปกริบจ้ะน่ะเอาแม่กริบจ้ะพอใส่เกือบก็พอใส่เกือบก้อนยังท่านอันแรกอนี่มาใส่มาใส่ชอยแล้วยูนี่บัดนี่ใส่เกือบใส่ชอยดูเกือบใส่เ,สก,เกือบเขียงเพลงมาใส่นอกบาดอ้อ,อยๆอ,อ,อยู่บ้าน ข้นลาดเไม่ใช่เลยเฮ้ยมันยืดเลยข่าวลืเดียปอมมันเนียนี่เจ็ดสามเซนมัยืดได้แค่เดียวพ่อบุญไปใช้าดเผาคาเท เดี๋ยวพอบุญทาลงมาก่อนเนาะบาดอยางไปนะลุงเนาะไปทำบุญเนาะไปทบุญด้เพลัหรือนเนกไปหาเชือกเป็ดใหม่เด้อมทำนิเกิ นเด็กจะไปแล้วชงพ่อบุญหนังสือแล้วหูกเนาะมือใหม่ให้จังไปน้ำล่าเนาะพ่อบุญมากันเด้อโดยได้ไหมเก่งมากสบายดีกันเหรอไม่ดีสบายดี นี่ไปดีนะนี่ไปดีอโดยเก่งมากมันจะคิดเด็กไปเลยเมื่อนี้นะพอบุญนะไปเบียดมือใหม่มากนะพอบุญมากนะกะบาตรกับไปน้ำพอบแบบนี้าดูเนาะพ่อจะอ่านเอกสารในหนังตู้นะเอาคือบอกเอาไปรด สวยวดาไ่ว่าจะไปใช้ลูเมื่อไงดูเมื่อไงลูกกับป้าเบานะเมื่อไงน่ะเมื่อไเบาลงเลยนี่นี่นี่นเอาคับอันนี้คับพอมีแห้ง ไปใช้ไปใช้ไปใช้ขีด่นนาเด้อขีนน้บาเด้อสิิค้าไปพอบุญขีเบ่บะบสิล้อลูกเลิกบสิเดด้อินิ่น่ินน่ไปไไปลงมากห่พอบุญขึ้นน่อเลยไปลูป มาแลมาลิงเินเินไปขึ้นอกจานอ่์ชิชมมิอุ้มมาแล้มาผีใดมาผีใดเจ้าอย่าไปห้างอื้นใดจาแล้วปล่อยเอียนลงตรงแบบนี้มาลงมามาลงมา ห่อนนะไปไปลาขังห้องปะปะาขังห้องปะปะาขังห้องฮะปะเก็บห่องกินแหมมปเออขังห้องกินแมมมปะปลาขังห้องกินแมมมปะลูกปะเอานเราพอบุญเอาลูกมาก่อนเถอะเอาคลิปลูกเนี่ยเอาโดนอะไรเนี่ยมาไปลูกไปเอาคลิปลูกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยไป ไม่ได้จังไปลูกเอ้ยมื่อนี่พ่อไปเวียกก่อนอืมอ่ะไปห้อนไปลูกไปไปข้าห้องครับปะโอเคเอ้ยดินทางปลอดภัยแล้วพ่อคุณเออกลับมาครบสามสิบสองย่างคือเก่าเด้อยบุญไช้ใช้ยังบุญไทยเช้เอาเก่ายังง่าโอเคนอนนอนนอไปไป ไปชมเจ้าไปชมพอถือเกือบแล้วจับเข่าห้องแม่บอนะอ้าวครับมาลูกแม่หนีไปเข่าไปไปไปเดินทางปลอดภัยแล้วพอเ,อเลยนี่ขาแมาห้องหกเลยดิเว้ยเย็นบ่เย็นบ่เขามาห้องหกนะ Ayyam bung my jam, mang say hết anna. Men chạm hết hai tu mày ngon. Ng thấy, thấy lắm. Mày mày hai hết. Mày mày hai. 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 Mày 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 này mày เบ้อไม่ท่าเห็นอาเช่นสบายท่าเองเอาใช้มือเลยท่าเองนะลูกอ่ะไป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 คนเก่งของแม่มาอือพอจ่อยไปเอาดุงเอาโทษซ้ำให้จ่อยไปบ่ให้โทษซ้ำให้จ่อยเครื่องหนึ่งหาให้แม่เด้อเด้หาโทษซ้ำให้แม่ก่อนไปใช้เครื่องหนึ่งน่ะ นพอจะเก็บโทษศัพ์แม่ไปหรือเปล่าหายแม่ไม่โทษศัพ์แม่นะหาโทษศัพไ์ไปหาลูกไว้ใช้ลูกเอาโทษศัพ์แม่ป้าแทนนะหาไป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  อย oh, uh ู่ใสอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่พุนะ้นกนแม่นแม่โทรศัพท์แม่โบเห็นเครื่องนึงแล้วบ่าหาไม่ลูกหาไหมพมได้มังกรนะฮะหาโทรศัพท์บบเห็นฮะไปไปหาโทรศัพท์ไปไปเฮียใช่ mặc dù anh chưa vào bàn hộp bụng bay kiếm hết là nè, mìn xa anh anh mắt bụng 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 bì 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 mừng chứ, hay mà hay mà luôn, tụ bao, à, mà. Là bao mà đi xe nè, lọy, eh, chỉ niềm loay, à, chỉ đây đun sốt đó, lọ bao đun, đun งอกพ่อไปป่าเลยท่านี้ไอมิวอยู่เพื่อนนุ่ลูกนะไอ้มิวอยู่เพื่อนนะแม่เราไม่ได้ป่แม่เราไปเราอยู่เพื่อนอยู่พี่พีๆก็มิวอยู่เพื่อนอยู่นะเอามันมันมันกวนเสียอนี่ไอ้มิวอยู่อยู่นี่เอามันง่ายไหมบ่าวเนี่ยไ้่บ่าวกินไอ่้บ่าวกินไอ่ไอ่บ่าวกินไอ่มันง่ายนะ ว่ากินข้าวเลยปิ้งปลาทูไร่หมดเลยอือหายบ้าบอน่ะนี่เด้น่ะนะเห็นไหมเอ้หมิวอยู่เพื่อนน่ะเอ้หมิวเอ้หมิวเราไปไปน้ำเมล่าเอ้าใช้ไปใช่น่ะฮะเนอเอ้หมิวมาชองมึงบ้านน่ะน่ะมาพี่ก่อน ไม่มิวมาซองมึงว่าได้หนอฮะฮะเออไปชวนพาพไปอย่ชวนพาไปไาอยู่ก้ำนอนงันนะเออเราไปเราคลีเพิ่นแล้วพ่อนุ่มเนี่ขอบใจกันขอบใจแม่กันขอบใจแม่กัน เออขอบใจแม่ก่อนโทษซ์แม่นะอออนะขอบใจแม่ก่อนใจแม่แล้วเออชีเร่ะเนาะนี่อบาบาบบเสียง